ครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่กบน.ส่งเรื่องกลับมาให้เจ้าหน้าที่สม.นะครับสม.จะเข้าสู่ระบบ แล้วทำการดำเนินการต่อ โดยจะเข้าไปในแถบของหนังสือจากเขตและอำเภอนะครับ โดยสามารถพรีวิวดูข้อมูลได้นะครับผม เมื่อทำการดูข้อมูลตรวจสอบความถูกต้องทุกอย่างแล้วนะครับ จะเข้าสู่แถบ การอนุมัติของปลัด ในเรื่องของบำเหน็จตกทอดนะครับ จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือรายการสอบสวนบำนาญพิเศษหรือบำเหน็จตกทอด ซึ่งเมื่อออกหนังสือแล้วเราจะแนบไฟล์เข้าสู่ระบบ เมื่อเราแนบไฟล์เข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ระบบจะโชว์ข้อมูลของไฟล์นั้นๆ ต่อมาครับคือลำดับที่2หนังสือนำเรียนปลัด เมื่อเราทำการออกหนังสือแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแนบไฟล์เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบได้ เมื่อทำการแนบไฟล์แล้วเนี่ยระบบจะทำการพรีวิวข้อมูลนะครับ เมื่อ ดำเนินการในส่วนนี้เสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นในส่วนของการอนุมัติเจ้ากรมสม.นะครับ ในส่วนของเงินช่วยพิเศษ เมื่อทำการออกหนังสือแล้ว เช่นเดิมครับเราสามารถที่จะแนบไฟล์เข้าสู่ระบบได้ โดยเมื่อแนบไฟล์แล้วเนี่ยจะสามารถพรีวิวข้อมูลได้นะครับ ต่อมาเมื่อดำเนินการในส่วนนี้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราจะส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่การเงินในการดำเนินการในลำดับถัดไปครับ